ได้ยินเสียงแว่วดังแผ่วมาแต่ไกลๆชุ่มชื่นฤทัยหวานได้จะปานฟังเสียงบรรเลงขับเพลงประสานจากทิพย์วิมานประทานกล่อมใจ ไกลยามเมื่อแสงทองส่องฉันคอยมองจ้องฟ้าเรืองรำไร ลมโบกโบยมาหนาวใจ รอช้าเพียงไร ตะวันจะมา เพลิดเพลินฤทัยฟังไก่ประสานเสียงกัน ดอกมะลิวันอวนกลิ่นระคนมนทา โอ้ในยามนี้เพลินหนักหนาแสงทองนวลผ่องนภาแสนเพลินอุราสำราญหมู่มวลวิหกบินพกมาแต่รังนอนเฝ้าชายชิดช้อนเห็นชมบัวบานยินเสียงบรรเลงดังเพลงขับขานสอดคล้องกันวานสาบซ่านจากใจ ได้ยินเสียงแว่วดังแผ่วมาแต่ไกลๆชุ่มชื่นฤทัยหวานได้จะปานฟังเสียงบรรเลงขับเพลงประสานจากทิพย์วิมานประทานกล่อมใจ ไกลยามเมื่อแสงทองส่องฉันคอยมองจ้องฟ้าเรืองรำไร ลมโบกโบยมาหนาวใจ รอช้าเพียงไร ตะวันจะมา เพลิดเพลินฤทัยฟังไก่ประสานเสียงกัน ดอกมะลิวันอวนกลิ่นระคนมนทา โอในยามนี้เพลินหนักหนา แสงทองนวลผ่องนภา แสนเพลินอุราสำราญ หมู่มวลวิหกบินพกมาแต่รังนอนเฝ้าเชยชิดชอนลิ้มชมบัวบาน ยินเสียงบรรเลง ดังเพลงขับขานสอดคล้องกันวานซาบซ่านจับใจ
ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับการแสดงชุดแรกนะคะ เรายังเหลือชุดการแสดงนะคะอีก2ชุดการแสดงให้กับทุกท่านได้รับชมค่ะ สวยงามมากค่ะสมกับที่เป็นแชมป์นะคะ
ค่ะมีรางวัลนะคะการันตีความสามารถนะคะซึ่งเป็นความสามารถทั้งของนักเรียนนะคะทั้งของคุณครูผู้ฝึกซ้อมและทางโรงเรียนค่ะ
ค่ะ ใช่ ค่ะอำนวยการแสดงโดยท่านผู้อำนวยการนะคะ
ค่ะ